สวัสดีครับ คือวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการทำเกษตร ผมก็ศึกษาทำเกษตรพอเพียงแบบผสมผสานมาก็ หลายปีละ ณ ที่นี้ก็เข้าปีที่สี่ แรกๆมันก็ไม่เห็นผลอะไร มันก็จะเหมือนคนพูดไปว่า เออ ทำไปทำไม ซื้อกินอยู่ดี อย่างเงี้ย มันคนเขายังไม่เข้าใจใช่ไหมครับ พอคนเขาเข้าใจอย่างผมแล้ว ประมาณก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก ก็จะมีการเรียนรู้ศึกษาไป เนี่ย เห็นปลูกข้างหลังเนี่ย มันได้กิน แล้วมันมีความภาคภูมิใจ หนึ่งผักเราปลูกเอง อย่างที่ พ่อหลวงได้สอนไว้รัชกาลที่เก้าครับเนี่ย คือ เริ่มต้นจากการปลูกสิ่งที่ชอบ ชอบกิน แล้วก็ปลูก เราชอบกินผักบุ้ง เราก็ปลูกผักบุ้ง แล้วมันได้ความปลอดภัยกับตัวเราเอง เราปลูกเองดูแลเองไม่ใช่สารเคมี เนี่ยมันคือประโยชน์ดีๆ เราก็ทำเหมือนแบบว่า ผมทำแบบโคกหนองนามินิ เราไม่มีพื้นที่เยอะ เรามีแค่บ้านหลังข้างๆอย่างเงี้ย มันก็มีพื้นที่งานนิดๆนะ เราไม่มีสระบ่อปลา เราก็ทำบ่อขึ้นมา ก่ออิฐขึ้นมา ก็มีงบประมาณ แต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันไม่เยอะ เราก็ลงมือทำเองซื้อของค่อยๆทำไป เลี้ยงหอยเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่อย่างเงี้ย จนทุกวันนี้ ผมว่าผมมีความสุขกับการทำเกษตร มองสวนรอบบ้านแล้วมันชื่นใจ มีวิวพืชผัก อ่า ผลประโยชน์ก็คือใครมาเขามา เขาก็มาชื่นชมว่า เออ ทำดี ทำสวยเงี้ย มันก็เป็นความภาคภูมิใจ แต่เราไม่ได้ทำเพื่อสร้างภาพ เราทำจริงๆ อ่า ทำจริงกินจริง เอาไปใช้จริง ถูกไหม ก็เหมือนผมปลูกผักอะ ร้านผมเปิดขายส้มตำ ขายลาบ ขายน้ำตก ผมก็จะให้ลูกค้า เขามาเก็บ เอาไปทาน แล้วเขาก็เห็นอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เออ มันเป็นเขาเรียกว่าความคิดดี ผักไผ่ ผัก แล้วใบหูหนาแถวบ้านแล้ว หูเสือ สะระแหน่ ต้นหอม หอมบางทีเราไปซื้อมามันงอกไง เราก็เอามาชำ อ่ะ ผักชีแล้วก็ไปซื้อเม็ดมาปลูก ผักกวางตุ้ง ถั่ว ข่าตะไคร้ผมมีหมด พริกผมก็มี แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ซื้ออะไรเลย บางอย่างมันก็ต้องซื้อ อย่างถ้าผมจะเอามะนาว ผมก็จะทำละ ผมจะรู้ว่าช่วงหน้าแล้งมะนาวมันแพง ผมก็จะทำการบำรุงต้นให้มันติดดอกก่อนจะหมดหนาว หน้าแล้งมันก็จะพอใช้ มันก็ไม่ได้ถึงกับไม่ซื้อเลย แต่ว่ามันก็ประหยัดไปได้ พอหน้าหนาวผ่านไปหน้าร้อน ใครๆก็รู้มะนาวบางทีลูกห้าบาท สิบบาท อ่ะ สูงสุดเคยถึงลูกละสิบสอง สิบสามบาทอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันก็แบ่งเบาภาระได้แล้ว คิดหยาบๆไปสิบลูกก็เท่าไหร่แล้ว อ่ะ ยี่สิบลูกก็เท่าไหร่แล้วนะ แต่ผมก็มีไม่เยอะ ผมก็ปลูกอย่างนิดอย่างละหน่อย มะนาวแป้นพิจิตร แป้นลำไพอย่างเงี้ย มะยมเปรี้ยว พริก สุพรรณเนี่ย กะเพราโหระพา ผมปลูกทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆแป๊บนึงก็แล้วกันโอเคก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากติดตามว่า ศึกษา ก่อนลงมือทำมันก็มีผิดบ้างถูกบ้างค่อยว่ากันไป แต่ถ้าไม่ทำแล้วมาพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปพูด ถ้าคุณยังไม่ได้ทำฝากไว้คิดอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินชมสวนก่อนครับเอาโอเค แปลงผักผมนี่ นี่ก็คือผักชีลาวอันนี้ก็คือผักชีใบเลื่อยคือเราซื้อมาจากตลาดแล้วก็ตัดต่อเอา เนี่ยผักกาดนะใครบอกไม่ได้กินอ่ะเนี่ยถั่วอ่ะเนี่ยที่มาปลูกอย่างนี้เพราะว่าหอยทาก เวลายอดออกมาถึงข้างล่างแล้วเขาจะกินเลยต้องมาปลูกแบบนี้ อ่ะกล้วยหอมข่าเนี่ย มันจะรกๆหน่อยเราไม่ได้สร้างภาพเราเน้นเราทำจริง เนี่ยมะละกงมะละกอ อ่ะเนี่ยดู พุทราเนี่ยมะ มะเขือ ที่ต้องล้อมเพราะว่า <laughs> เลี้ยงไก่ไก่มันจิกใบต้องให้มันโตหน่อย ข้างบ้านผมก็จะปลูกไว้มะละกงมะละกออะไรอ่ะดู นี่ มันอาจจะยาวหน่อยนะถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ดูก็เลื่อนผ่านไปก็ได้ <laughs> ครับเนี่ยอ่ะนี่บวบงูเนี่ยบวบงู นี่มะยมเปรี้ยว นี่ถ้ายังไม่ออกลูกก็เอายอดให้เขาแก้มลาบได้ นี่ก็เป็นบ่อหอย ซึ่งผมเลี้ยงเองอ่ะ นี่ เพาะพันธุ์ นี่ก็พริกชมพู่ คร่าวๆครับเอาฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังรอแบบ นี่ก่อนเดี๋ยวก็จะพาไปชมใหม่สวัสดีครับ